ซึ่งไอ้เจ้าค่า ที เอช ซี เนี่ยเขาบอกนะ ว่า สองถึงห้า มิลลิกรัมเนี่ยเท่ากับใบกัญชา หก ใบ สองถึงห้า มิลลิกรัม ไอ้นี่เป็นค่าพื้นฐาน เพื่ออะไรครับเพื่อมาดูตารางนะครับท่านผู้ชมครับ ย้ำนะว่ากัญชาเนี่ยนะครับเจ้าค่า ที เอช ซี เนี่ยที่มีผลต่อจิตประสาทเนี่ยมันจะมีผลอยู่สามรูปแบบ รูปแบบแรกมันจะมีอาการกดประสาท ถ้าเกิดว่าทาน สองถึงห้า มิลลิกรัม ประมาณหกใบก็จะมีการง่วง อยากนอน ไม่มีแรงจูงใจทำอะไรเลยว่างั้นเถอะพูดง่ายนะครับทานไปแล้วเนี่ยนอนทั้งวันไม่อยากทำอะไรอยากจะนอนอย่างเดียวทั้งวัน อันนี้ก็ถือว่าไม่เป็นพิษไม่ภัยคนอื่นนะแต่ถ้าทานต่ำกว่าหกใบ เหลือประมาณหนึ่งมิลลิกรัมก็เช่น สองถึงสาม ใบเงี้ยกำลังดีจะรู้สึกสบาย สงบสุข สามารถอยู่ในคน <laughs> อยู่ในโลกคนเดียวก็ได้ขนาดนั้นเลยโอ้อันนี้น่าลอง <laughs> หนึ่งมิลลิกรัมเนี่ย อันนี้ดีเลย แต่ถ้าเกิดว่าห้ามิลลิกรัมขึ้นไปคือเกินหกใบเนี่ย จะหลับลึกและไม่ค่อยรู้สึกตัวแล้วจะเบลอเบลอจะมึนๆจะมาเมา อันนี้คือหกใบขึ้นไปนะ นี่คืออาการกดประสาท กดไว้ให้รู้สึกง่วงให้รู้สึกไม่อยากทำอะไรมันแบบเอ่ออะไรต่างๆเหล่านี้ นี่คืออาการแรก อาการต่อมาค่า ที เอช ซี เนี่ยที่ส่งผลต่อจิตประสาทคือการกระตุ้นประสาท ถ้าเกิดทาน สองถึงห้า มิลลิกรัมก็คือประมาณหกใบเนี่ยนะ ใส่กัญชาหกใบไปในซุปไปอะไรเนี่ยมันจะมีอาการกระสับกระส่ายกลัวตื่นตระหนกอันนี้เริ่มแล้ว กระตุ้นประสาทแล้วเห็นไหมฮะกลัวตื่นตระหนกไปหมด แต่ถ้าทานน้อยๆนะครับประมาณหนึ่งมิลลิกรัมแค่สองใบประมาณเนี้ยสามใบจะกระชุ่มกระชวยสมาธิดีไม่หิวไม่เหนื่อยอ่าไอ้นี่ดี เห็นไหมครับน้อยๆกำลังดี กระชุ่มกระชวยทั้งวันสมาธิก็ดีด้วยนะแถมไม่หิวอีก แล้วดันไม่เหนื่อยด้วยโอ้โหอันนี้ดีเลยนะครับนี่กระตุ้น คือพูดง่ายๆทานประมาณสักสองใบสามใบนี่กำลังดี แต่ถ้าหกใบแล้วนี่ชักไม่ดีแล้วกระสับกระส่ายแล้วกลัวแล้วตื่นตระหนกยิ่งถ้าเกินหกใบคือห้ามิลลิกรัมไปแล้วนี่หัวใจจะเต้นเร็ว ตัวร้อน เนี่ยเริ่มจะมีไข้อะ <laughs> ว่างั้นเถอะเห็นไหมครับเสี่ยงละเหงื่อจะออกอะถ้าเกิดว่าหัวใจเต้นเร็วตัวร้อนเหงื่อจะพลักละ เห็นไหมครับมีอาการนะ อาการต่อมาครับค่า ที เอช ซี คืออาการหลอนประสาทแล้ว หลอนแล้ว ค่ากลางคือ สองถึงห้า มิลลิกรัมถ้าทานประมาณ ห้าหก ใบเนี่ยก็จะมีอาการวิตกกังวล กลัว ไม่กล้าออกไปไหน กลัวไปหมด เดี๋ยวคนนู้นจะมาทำร้ายเดี๋ยวจะเดินไปนู้นกลัวฮะ แต่ถ้าน้อยๆครับประมาณใบสองใบเนี่ยจะมีการเคลิ้ม ฝันกลางวันนอนยิ้ม ฝันถึงอนาคตที่สดใสแต่ว่านอนอยู่เนี่ย <laughs> หลับอยู่เนี่ยอนาคตคงไม่สดใสคือแต่ฝันไงเคลิ้ม นะครับแต่ถ้าหกใบขึ้นไปห้ามิลลิกรัมขึ้นไปนี่ก็นี่แหละครับจะยิ้มพูดคนเดียว หูแว่วเฮ้ย ใครมา ระวังแล้วก็หวาดระแวงอันนี้ใกล้แล้ว ใกล้จะสติไม่ดีแล้วนะครับเห็นไหมครับ มันจะมีอาการอยู่สามรูปแบบ เพราะฉะนั้นครับสรุปเลย นี่นะครับเรื่องของกัญชา สองถึงห้า มิลลิกรัมย้ำนะฮะค่าเฉลี่ยก็คือกัญชากัญชาหกใบ แต่เขาเนี่ยครับดูแต่ก็เกิดทานแค่หนึ่งมิลลิกรัมเนี่ย ก็สักประมาณสองถึงสามใบอ่ะนี่ประมาณนี้ มันจะรู้สึกสบาย กระชุ่มกระชวย เคลิ้ม นั่งยิ้มทั้งวันนี่ก็โอเค แต่ถ้าหกใบเมื่อไหร่ละวันเดียวเนี่ยท่านผู้ชมครับมันจะง่วง อยากนอนนอนทั้งวันทำงานไม่ได้แต่ก็จะกระสับกระส่ายแล้วก็อาจจะเกิดอาการวิตกกลัวด้วย แต่ถ้าหกใบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับหลับลึก หัวใจเต้นเร็วบางทียิ้มพูดคนเดียวอันนี้เริ่มไปแล้ว <laughs> หลุดแล้วนะครับเนี่ยฮะท่านผู้ชมเห็นอย่างนี้แล้วเพราะฉะนั้นประมาณนี้ผมว่ากำลังดีนะ นะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับ สักประมาณใบสองใบ เขาบอกว่าแหมเวลาต้มเนื้อเนี่ย ใส่ไปสักใบสองใบเอาหม้อไม่ต้องใหญ่นะกำลังดี มันก็มีประโยชน์ละถ้า ไม่ใช้มากจนเกินไป แต่ถ้าใช้อะไรที่มันมากเกินไปก็จะเห็นถึงโทษเลยครับเห็นไหมครับเห็นโทษเลย